สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ Toyota Yaris นะครับเข้ารับบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ ทั้งระบบเลือกใช้เป็นของ AMSOIL นะครับเริ่มจากน้ำหล่อเย็นก่อนเลยนะครับตัว anti freeze Coolant นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสำหรับน้ำหม้อน้ำนะครับในรถยนต์ควบคุมอุณหภูมิการทำงานเครื่องยนต์ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็การใช้งานเนี่ยยาวนานนะครับแล้วก็เป็นน้ำมันเครื่องนะครับของ AMSOIL โอ อี Series ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับน้ำมันเกียร์นะครับ AMSOIL แล้วก็น้ำมันเบรกของ AMSOIL นะครับเป็นเบรกน้ำมันเบรก สามจุดสี่ นะครับ ตัวนี้จะไม่รบกวนการทำงานของระบบ เอ บี เอส ของรถยนต์นะครับและควบคุมอุณหภูมิได้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวนี้เวลาเบรกนะครับที่ความเร็วสูงนะครับป้องกันการเบรกเฟดด้วยนะครับ ก็สำหรับที่ลูกค้าท่านใดนะครับที่เคยใช้น้ำมัน AMSOIL อยู่แล้วนะครับก็สามารถ เข้ารับบริการได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับเราเป็น AMSOIL Service Center นะครับตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้องนะครับทุกหยดทุกขวดนะครับนำเข้าจากประเทศอเมริกาเป็นของแท้ทั้งหมดนะครับหรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ารับบริการที่หน้าร้านนะครับสามารถสั่งให้จัดส่งไปที่บ้านได้นะครับผมขอยินดีต้อนรับนะครับโทรเข้ามาสอบถามหรือปรึกษาเข้าคำ โทรเข้ามาสอบถามหรือปรึกษากันได้นะครับที่ ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีครับ